สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับขนมปังขาไก่นะคะหรือ grissini นะคะสูตรนี้นะคะเปิ้ลทำกับแป้งโฮลวีตนะคะ แป้งโฮลวีตที่เปิ้ลใช้นะคะเป็นแป้งโฮลวีตแบบ ค่อนข้างละเอียดนะคะไม่ใช่โฮลวีตหยาบนะคะ ใส่แป้งโฮลวีตลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ ยีสต์ค่ะ จากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างกระจายตัวดีค่ะน้ำค่ะแป้งจะค่อนข้างแข็งนะคะโดจะค่อนข้างแข็งนะคะแข็งกว่า โดขนมปังทั่วไปนะคะจะแข็งและแห้ง คล้ายๆโดพิซซ่านะคะเนื่องจากมีส่วนผสมของน้ำน้อยมากนะคะในสูตรนี้ สามารถใช้เครื่องนวดแป้งในการนวดได้นะคะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะแป้งลงตัวเป็นก้อนแล้วนะคะใส่เนยค่ะ สามารถใช้ น้ำมันแทนเนยได้นะคะ ถ้าใช้น้ำมันมะกอก ขนมที่อบออกมานะคะจะมีสีเข้มกว่าใช้เนยนะคะหรือน้ำมันพืชชนิดอื่นนะคะแล้วเนื้ออาจจะหนักกว่าเล็กน้อยนะคะ นวดนะคะให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะให้เนยซึมเข้าไปในแป้งนะคะยังไม่ต้องเติมของเหลวเพิ่มนะคะหลังจากเนยซึมเข้าไปดีแล้วนะคะแป้งจะ ไม่แห้งมากนะคะ ไม่ต้องนวดจนฟิล์มนะคะนวดแค่ทุกอย่างเข้ากันนะคะ มันนวดไปนะคะประมาณ 5-10 นาทีนะคะประมาณนี้ นะคะใครแรงดีๆอาจจะสัก5นาทีนะคะเป็นแรงน้อยก็ใกล้ๆประมาณ10นาทีเอาแค่เขาเข้ากันดีนะคะโดเนียนดีทุกอย่างเข้ากันดีเราจะพักแป้งอยู่ที่ประมาณ40นาทีถึง1ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะอากาศร้อนแป้งขึ้นไวนะคะอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1ชั่วโมงนะคะอากาศเย็นแป้งขึ้นช้าอาจจะใช้เวลามากกว่า1ชั่วโมงนะคะดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ แป้งเขาอาจจะดูว่าเหมือนขึ้นไม่เยอะนะคะเพราะว่าเราใส่ยีสต์น้อยด้วยนะคะตัดมาครึ่งหนึ่งนะคะเราจะรีดนะคะความหนาอยู่ที่ประมาณครึ่งเซนติเมตรนะคะใครชอบแท่งผอมๆนะคะก็ รีด บางหน่อยแต่ถ้าใครชอบแท่งอวบๆนะคะจะรีดสักครึ่งเซน เราตัดเส้นเล็กก็จะได้แท่งเล็กนะคะ ตัดเส้นหนาก็จะได้แท่งอวบๆหน่อยนะคะ เปิ้ลตัดแท่งเท่าประมาณนิ้วชี้ นะคะ นี่นิ้วชี้นิ้วกลางอย่างเงี้ยเนี่ยตัดเท่านิ้วอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ความยาวก็แล้วแต่ชอบนะคะ จากนั้นนะคะเราจะพักนะคะ แป้งให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ระยะเวลาพักแป้งรอบนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 50-60 นาทีนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ระยะเวลาพักแป้งขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ ตอนที่เรารีดไว้ครึ่งเซนนะคะ ตอนนี้เขาพองขึ้นมา ประมาณ1เซนแล้วนะคะเปิ้ลวอร์มเตาเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอบนะคะ เราจะทาด้วยเนยละลายค่ะบางๆด้านบนค่ะ เบาๆนะคะ แปรงเบาๆอย่ากดแรงนะคะ เดี๋ยวจากที่เขาพองๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะยุบเอา เมื่อทาเนยละลายเสร็จแล้วนะคะ เราจะโรยด้วยเกลือบางๆนะคะ ด้านบนค่ะ เปิ้ลใช้เกลือสีชมพูนะคะ ใครไม่มีสามารถใช้เกลือธรรมดาก็ได้นะคะโรยแต่ว่าต้องโรยบางๆนะคะ เมื่อโรยเกลือเสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ สามารถสนับสนุนการทำวิดีโอของเราได้นะคะ ด้วยการกดปุ่ม YouTube Super Thanks นะคะ หรือกดส่งดาวใน Facebook ค่ะ ขอบคุณค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยน่าทานมากๆ จากนั้นนะคะเราทาด้านบนทันทีนะคะ ด้วยเนยละลายบางๆนะคะ วางเอาไว้ให้เย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ ก่อนที่จะจัดเก็บค่ะ ส่วนถ้าจะทำขายนะคะเปิ้ลแนะนำว่าให้อบรอบ2นะคะ อุณหภูมิต่ำๆนะคะ สัก100องศานะคะ อบไล่ความชื้นนะคะ สัก 20-30 นาทีนะคะ เพื่อให้กรอบนานค่ะ